กล่องสมบัติเทพมังกร กล่องสุ่มลุ้นรับมังกรบินสุดเท่ พร้อมกับชุดคลุมเกราะมังกรดำ อือหือ มันเท่จังวะ อือหือ แม่งบินได้ด้วยวะ ไข่สัตว์เลี้ยงมังกรทอง มังกรดำ มังกรแดง มังกรคราม อือหือ เกลือเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ใครมันจะไปอดใจไหววะ เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUMSOME GAMING Channel นะครับ วันนี้นะครับก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากมายครับ ผมจัดมาแล้วครับ กล่องเซตมังกรเนี่ยครับ เซตกล่องสมบัติเทพมังกรนะครับ จัดมาทั้งหมดสิบกล่องครับผม ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดกัน ก็เดี๋ยวจะมาลุ้นกันนะครับว่าเราเนี่ยจะเกลือหรือเปล่า สิบกล่องมันจะได้ปุ๊บวะ โอเคมา เดี๋ยวผมหามุมเปิดดีๆกัน เอาเป็นตรงนี้เลยเนี่ย ยืนตรงข้างๆไก่ยักษ์ตัวนี้เลย อันเนี้ย เดี๋ยวผมจะเปิดตรงนี้เลยนะครับ นี่ ยืนข้างๆน้องไก่ น้องไก่เอาใจช่วยพี่ด้วยนะ
Nope.
<laughs> อุ้ยอุ้ยน้องไก่วิ่งวิ่งตัดหน้า ไปไหนแล้ว นี่ไม่นี่ไม่นี่โอเค มา ลุยกันเลย สิบกล่องจะได้อะไรมั่งนี่ มา เริ่มกันเลยครับผม กล่องแรก ไป อืม คุ้มจิต ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ กล่องที่สอง โอสถสวรรค์จี มาทำไม กล่องที่สามอืม โอสถจีอีกแล้วครับ กล่องที่สี่แมวกวัก โอ้ย กล่องที่ห้าแมวกวัก ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับ ยังไม่ได้อะไรเลย เหลืออีกห้ากล่องสุดท้ายนะครับ ไป โอ้โห สดจี กล่องที่ อื้อหือ เปลี่ยนร่างอาวุธทะเลลึก มาทำไมเนี่ย กล่องที่เจ็ด อื้อหือ โอสถพันปี กล่องที่ไม่ใช่สิ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กล่องที่เก้าแล้วครับ กล่องที่เก้า ไป อื้อหือ คุ้มจิต ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พักหายใจหายคอนะ กล่องสุดท้ายครับผม ไป อื้อหือ กล่องตั๋วอัญมณีตุ้มหู ไหนมังกรกูวะ โคตรเกลือ โอ้โห น้องไก่ไม่ช่วยอะไรพี่เลย โคตรเกลือ โอ้โห ก็สำหรับวันนี้นะครับ กล่องสุ่มมังกรสิบกล่องนะครับ ได้ คุ้มจิต หนึ่งวันมาสองอันครับผม แล้วก็กล่องตั๋วอัญมณีตุ้มหูหนึ่งชิ้นครับ แล้วก็โอสถพันปี เอ่อ เปลี่ยนร่างอาวุธทะเลลึกหนึ่งวันครับผม อีกหนึ่งชิ้น แล้วก็แมวกวักสองอันครับผม แล้วก็โอสถจีอีกสามอันครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์นะครับ กดไลค์ให้ผมเป็นกำลังใจด้วยครับผม ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะ ฝากกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปพักก่อนครับ เจ็บหนักเหลือเกิน สวัสดีครับ บ๊ายบาย